สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันนะครับ ทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ0817941656 นะครับหรือโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับผม พระเครื่องนะครับพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้นะครับมีเหรียญสวยๆของหายากหลายชิ้นนะครับพี่ๆห้ามพลาดรับชมเลยนะครับพี่ๆยังไงก็ไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆมาชมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันนะครับผม3องค์แรกของเรานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอ้โหอันนี้พิธีใหญ่จริงนะพี่ๆเป็นเหรียญ ทักษิณมิ่งมงคลนะครับเป็นเหรียญเขากงนะพี่ๆอันนี้พุทธาภิเษกโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยปี2111พิธีใหญ่นะครับพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาหลวงพ่อดำวัดตู่ยงหลวงปู่ทิมวัดช้างให้โอ้โหเกจิแบบสุดยอดนะครับหลวงพ่อเขียวอย่างเงี้ยพี่ๆ หลวงพ่อเมืองจังหวัดลำปางนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังโหแบบเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยจริงนะพี่ๆเนี่ยหลวงพ่อเสงวัดแหลมทรายอย่างเงี้ยสุดยอดพิธีนะครับเป็นเหรียญเขากงเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับท่านใดชอบนะครับผิวพรรณรมดำเดิมๆเลยนะครับนานๆมานะพี่ๆอันนี้คือสุดยอดพิธีใหญ่นะพี่ๆดูง่ายมากๆเลยนะครับมีมา3เหรียญเลยนะพี่ๆท่านใดเร็วท่านใดได้เลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับหลักร้อยเบาๆนะพี่ๆเอาแบบมาแบ่งกันไปใช้แบ่งกันไปเก็บนะครับนี่สวยทุกเหรียญเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บจริงๆนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันมานะครับเหรียญทักษิณมิ่งมงคลผิวประหลอดเดิมๆนะครับผมดูง่ายมากๆสุดยอดพิธีนะครับผมหลวงพ่อเสงวัดแหลมทรายนี่ก็สุดยอดนะครับหลวงปู่หมุนวัดเขาแดงนะครับภาคใต้เนี่ยอีกหนึ่งเกจิดังนะพี่ๆแล้วก็โอ้โหพระจันทร์นำอย่างเงี้ยสุดยอดนะครับผมน่าเก็บมากๆนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นเหรียญไต่ฮ่องกงนะพี่ๆนี่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกปี22เป็นพิมพ์แปดเหลี่ยมอย่างนี้พบเจอน้อยนะพี่ๆมีเล็กกับใหญ่นะพี่ๆมาเป็นคู่เลยนะโอ้โหองค์นี้เนี่ยครับ ผิวรุ้งเลยนะพี่ๆนี่รุ้งสวยเลยนะครับผมเขาจะมีรูปทรง2แบบนะครับแปดเหลี่ยมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคล้ายๆรูปไข่นะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับท่านใดพลาด2เหรียญนี้ถือว่าโอ้โหพลาดเลยนะพี่ๆคือเหรียญสภาพ สวยแชมป์เลยนะครับผมเนี่ยเหรียญไต่ฮ่องกงนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญเล็กนะครับสวยทั้งคู่นะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับน่าเก็บอันนี้ก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับปลุกเสกนะครับผมองค์ต่อไปนะพี่ๆอันนี้นี่หายากเป็นพิมพ์หายากนะครับเขาจะมีหลายพิมพ์นะครับเป็น พระกิ่งพิมพ์อุปคุตนะครับพระอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะพี่พิมพ์แต่งดูง่ายมากๆนะครับมีต่อโค้ดด้านล่างอันนี้เขาจะมีพิมพ์พระกิ่งพิมพ์หลวงปู่แหวนโอ้หลายพิมพ์มากนะพี่ๆและพิมพ์เนี้ยหายากจริงนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับตามองค์ก็จะมีรอยแต่งแล้วก็ปรากฏตามซอกนะครับก็จะมียาแดงยาขัดนะครับพี่ๆนี่อันนี้กระแสวันนะคือแบบจบเลยนะพี่นี่อุดกิ่งนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญหาเป็นรูปหล่อที่หายากนะครับผมพบเจอน้อยนะครับองค์นี้ก็ต่อไปนะพี่ๆอันนี้ก็สุดยอดพิธีใหญ่นะครับเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะพี่ๆเป็นเหรียญเผด็จศึกนะครับปี 0607 ประมาณนี้ครับ07 นะพี่ๆนี่สวยบล็อกนิยมนะพี่ๆงวงติดขาช้างนะพี่ๆเนี่ยวันนี้เราก็มาร่วมนะครับพูดคุยศึกษาพระเครื่องไปด้วยกันนะพี่ๆแบ่งปันกันนะครับตามองค์ก็ผิวอัปปาก้าก็จะมียาแดงดำเดิมนะครับในผิวอัปปาก้าคือวิ้งวิ้งเลยนะครับอันนี้พิธีใหญ่นะพี่ๆน่าเก็บมากๆเลยนะครับห้ามพลาดเลยนะพี่ๆทั้งเหนือนะพี่ๆนี่เหรียญพิษโลกใช่ไหมพี่น่าจะใช่นะครับผมอันนี้เป็นเผด็จศึกนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมเหรียญสวยมากๆเลยนะพี่ๆถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะพี่ๆอันนี้มีประสบการณ์มากๆนะครับพุทธาภิเษกแบบโอ้โหยิ่งใหญ่นะพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพีก็ปลุกเสกนะพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมหลวงพ่อแจ่มวัดวังเหนือนะครับ โอ้โหเกจิทางใต้อีกเยอะนะพี่ๆหลวงพ่อเมืองวัดท่าแหนนะครับผมอันนี้คือสุดยอดนะครับหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อทบวัดชนแดนโอ้โหเกจิแบบโอ้โหหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วอันนี้คือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่จริงๆนะพี่ๆน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมและอันนี้ก็จะเป็นอันนี้สังกระจายเก่านะพี่ๆโอ้โหเก่ามากเลยนะผิวประหลอดเดิมๆเลยนะครับเป็นเนื้อตะกั่วโบราณนะพี่ๆนี่อันนี้พระไม่ได้ใช้นะพี่ๆเดี๋ยวผม ลงกล้องให้ดูนิดนึงนะพี่ๆนี่อันนี้เนี่ยประหลอดแห้งๆอย่างกับหลวงปู่ศุกร์เลยนะพี่ๆนี่เนื้อชินตามซอกองค์พระนะพี่ๆก็จะมีคราบขี้ฝุ่นคือคราบการเก็บเก่าพระสวยเป็นสังฆจายหล่อโบราณเนื้อตะกั่วนะพี่พระสวยผิวประหลอดเดิมๆเลยนะครับหน้าตาติดคมชัดนะครับผมท่านใดชอบนะครับห้ามพลาดนะครับ เก่ามากๆนะครับแล้วองค์ต่อไปอันนี้เป็นรูปหล่อเก่าน่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนนะพี่ ผมดูนะครับน่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนอันนี้เก่ามากๆเลยนะครับพี่กระแสวันนะคือผิวไฟแดงๆเลยนะครับผมนี่หล่อโบราณนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผิวไฟแดงๆเลยนะครับเนื้อจัดจ้านมากๆนะครับผมท่านใด ชอบรูปหล่อโบราณเก่าๆนะครับแล้วก็หลวงพ่อเพี้ยนอันนี้หายากอันนี้หายากจริงพี่ๆอันนี้ เจ้าของใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้นะมีจานนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนเนื้อสามกษัตริย์นะพี่ๆอันนี้จะเป็นรุ่นมหาบารมีนะครับพี่ๆมีโค้ดตอกชัดเจนนะครับผมนี่และมีหมายเลขนะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นเสือนะครับเดี๋ยวขอสักครู่นะครับแบบที่ผมเคยได้พวกไมคอนเงินไมคอนทองนะพี่ๆเหรียญมหาอำนาจมหาบารมีปี48อันนี้เป็นเนื้อ 3K อันนี้สวยมากๆเลยนะพี่ๆนี่มีโค้ดตอกชัดเจนนะครับแล้วก็จานนี่จานลายมือหลวงพ่อดูง่ายมากๆจะม้วนๆนี้นะครับนี่สวยมากๆนะครับนี่เหรียญใหญ่นะพี่ๆจะมีเหรียญเล็กและเหรียญใหญ่ อันนี้เหรียญใหญ่สภาพสวยเดิมๆกรอบก็โอ้โหกรอบต้องสั่งตัดนะพี่ๆอย่างเงี้ยนะสวยมากๆนะครับท่านใดชอบหลวงพ่อเพี้ยนอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่น2นะเอ้ยรุ่นบาทน้ำมนต์รุ่น2นะเป็นบาทน้ำมนต์รุ่น2นะครับน่าจะใช่นะครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเพี้ยนนะพี่ๆเป็นตะกรุดพวกสาลิกาพวกอะไรนะพี่ๆนี่อันนี้ก็เดิมๆดีจังเลยนะพี่ๆอันนี้กรอบโอ้โหเดี๋ยวผมซูมให้เห็นชัดๆหน่อยนะครับนี่ อันนี้กรอบเดิมๆเลยมีโค้ดวอถอตรงนี้นะครับนี่จะมีวอถอตรงนี้ที่ปอกนะพี่ๆนี่ ตะกรุดสวยมากๆเลยนะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะพี่ๆตะกรุดเหมือนคล้ายๆพวกสาลิกาพวกอะไรนะพี่ๆหลวงพ่อเพี้ยนอันนี้ก็ราคาเบาๆนะครับผมองค์นี้นี่เก่ามากเลยนะพี่ๆไม่ทราบที่นะครับเป็นพระเนื้อดินดูแค่กรอบก็ 40-50 ปีแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนิดนึงนะพี่ๆนี่คราบไข่ยุงขี้ยุงฝุ่นๆบ้านๆเลยนะครับผมแต่ด้านหลังนะมียันอย่างนี้นะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับน่าจะเป็นเกจินะพี่เนาะนี่น่าจะเป็นเกจิสร้างนะครับกรอบเก่าโบราณนะครับเป็นพระเนื้อดินคล้ายๆพระสามนะครับผมกรอบเก่ามากๆนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆองค์ต่อไปเป็นสมเด็จเก่านะพี่อยู่ในกรอบเจ้าของเลื่อมใช้อยู่เลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ รอกล้องโฟกัสนิดนึงนี่เป็นสมเด็จเก่านะพี่ๆท่านใดชอบนะครับห้ามพลาดนะพี่ๆเนื้อหาบึกเลยนะครับผมอันนี้เจ้าของเลื่อมมาอย่างดีนะพี่ๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับสมเด็จ3ชั้นเก่าๆเนื้อหนึกนุ่มมากๆเลยนะพี่ๆนี่เนื้อจัดมากๆเลยนะครับท่านใดชอบนะครับอันนี้ละสมเด็จเราก็บอกกันตรงๆนะพี่ๆเราไม่มีความรู้นะครับถึงขั้นอย่างนั้นนะครับได้มาตามบ้านเห็นเนื้อจัดเก่าๆอย่างเงี้ยผมก็เอามาแบ่งปันนะพี่ๆเผื่อมีพี่ท่านหลายท่านนะครับชอบพระเครื่องพวกสมเด็จพวกอะไรนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบนะครับ มีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับสมเด็จเก่าๆเลยนะครับผม ได้มาบ้านเดียวกันนะพี่ๆเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนี่เป็นปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองนะพี่ๆนี่ อันนี้เก่าอยู่ในเรื่องอันนี้อยู่ในกรอบเก่าเลื่อมแปะๆสังเกตสมัยก่อนนะครับพี่ๆเขาก็จะเลื่อมแบบแปะๆแบบนี้นะครับผมเป็นงานโบราณนะพี่ๆนี่อันนี้ปลาตะเพียนไม่ทราบที่นะครับปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองนะครับเป็นเครื่องรางนะครับพวกค้าขายโชคลาภนะพี่ๆท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ทักกันเข้ามานะครับและอันนี้จะเป็นควางทองแดงนะพี่หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับจังหวัดสิงห์บุรีปี 2537นะพี่ๆมีโค้ดตอกนะนี่ดูง่ายมากๆนะครับผมผิวไฟดีแดงแป๊ดเลยกระไหลนาคนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับควางนะหรือมิตรโชคนะครับพี่ๆหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันถือว่าใช้แทนรุ่นเนื้อดิน รุ่นเก่าได้เลยนะครับพี่ๆน่าเก็บมากๆอันนี้ก็น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโต๊ะนะพี่ๆน่าจะหลวงพ่อโต๊ะวัดข่อยทางสิงห์บุรีนะพี่ๆปี 2514นะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับไม่หลวงพ่อโต๊ะวัดข่อยก็พ่อโต๊ะวัดกำแพงนะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับผมกระไหลทองแห้งๆเดิมๆเลยนะครับหลังยันเทาะนะพี่ๆนี่เดิมๆเลยนะครับท่านใดชอบก็ไม่แพงนะพี่ๆหลักร้อยเบาๆนะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อจวนมาในรุ่น5รอบอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นนิยม ของหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับจะมีผิวไฟกระไหลทองเนื้อเงินรมดำนะพี่ๆอันนี้รมดำแบบแห้งๆเลยนะพี่ๆนี่สวยมากๆนะครับบ้านๆนะครับผมท่านใดชอบนะครับถือว่าพระเครื่องหลวงพ่อจวนนี่ผมแนะนำเลยพี่น่าเก็บจริงๆท่านขลังและศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสายสิญจน์ไหมนะพี่ๆที่พุทธาภิเษกนะครับเป็นรุ่นปี 2518 นะครับรุ่นพิเศษรุ่นสายสิญจน์ไหมอันนี้ก็ไหลทองเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันกันได้นะครับผมและอันนี้จะเป็นหลวงพ่อล็อกเก็ตนะครับมงกุฎหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาพร้อมกล่องนะครับพี่ๆนี่สวยมากๆเลยครับวันนี้ได้มาอีกหนึ่งกล่องนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับหลังยันกรอบเพชรหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เป็นถืออริยสงฆ์นะครับอีกหนึ่งรูปของจังหวัดอุทัยนะพี่ๆล็อกเก็ตตัวสมบูรณ์นะครับนี่บ้านๆเลยนะพี่ๆนี่อันนี้ก็ ยาเดิมๆเพชรเดิมๆเข็มกัดเดิมๆนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับถือว่าเป็นรูปหล่อที่เป็นล็อกเก็ตที่น่าเก็บนะพี่ๆอันนี้เป็นพระบูชาตั้งหน้ารถนะครับหลวงพ่อวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่สุขนะพี่ๆนี่เดิมๆเลยนะครับผมดูง่ายมากๆถือว่าเป็นรุ่นเก่านะพี่การเททอง ทองเหลืองแบบหนาๆอย่างนี้นะครับผมท่านใดชอบนะครับผิวหิ่งๆฝุ่นๆมีมา2องค์2รูปแบบนะครับผมนี่ ท่านใดชอบนะครับหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่ารุ่นเก่าๆเลยนะพี่ๆถือว่าแต่ไม่ทันตัวหลวงพ่อหรอกนะครับพี่ๆเป็นลูกพวกลูกศิษย์ลูกหาท่านทำนะครับนี่เททองหนามากๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนตลอดมาเลยนะพี่ๆแล้วก็มารับชมทุกๆวันนะครับท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับบางอย่างก็ไม่ได้บอกราคาบางอย่างก็บอกก็ขออภัยอยากให้ท่านที่สนใจจริงๆนะครับบางครั้งบอกไปก็ไม่ได้เกิดการเช่ากันอยู่ดีนะครับพี่ๆอยากให้ท่านที่สนใจทักมาเหมือนเดิมนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับเพิ่มไลน์มาโทรมาได้เลยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ